ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรา
นิวมีเดียจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ตอนนี้มาทำดีขึ้นแต่ยังไม่มากพอต้องมีภาคปฏิบัติการให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของยุวชนต่างๆโดยยึดหลักความจริง นะฮะตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ผมเรียนย้ำ ว่าหลักการแบ่งแยกเกมตอนนี้กำลังเป็นการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ชั้นสูงผิดพลาด เหมือนอก เหมือนกราบพระบาท เหมือน เหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมา มันจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองคงเป็นประเด็นใหญ่ นะครับที่ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมติกำลังเกิดขึ้นนะครับธรรมนัสก็แยกตัวนะครับไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลแย่ลงและดูท่าเสถียรภาพของรัฐบาลจะอ่อนแอลงแต่เกมที่เดินตอนนี้ นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับมันกำลังจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป
เป็นเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจในยุคข้าวของแพงข้าวแรงถูก แพงทั้งแผ่นดิน นี่เป็นเรื่องแรกเรื่องสำคัญนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับมีคนปล่อยข่าวว่าปล่อยข่าวกับสื่อมวลชนนะครับว่ากลุ่มพรรคเล็กเก้าสส มีแนวโน้มจะตามร้อยเอกธรรมนัสไป ยกเว้นหมอระวีพรรคพลังธรรมใหม่ที่ยังเหนียวแน่นกับบิ๊กตู่ ผมขอแสดงความคิดเห็นว่าการปล่อยข่าวแบบนี้สร้างความเสียหายกับกลุ่มพรรคเล็ก จากข่าวนี้สื่อหลายสำนักก็ได้นำไปขยายต่อว่าศึกครั้งนี้ กล้วยที่พรรคเล็กจะได้รับเนี่ยคงจะได้รับกันแบบยกเครือแน่ นะฮะกล้วยต้องแพงขึ้นแน่ในท้องตลาดเหมือนกับหมูแพงขึ้นแน่นะครับ ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง นะครับ แน่นอนครับถ้ากลุ่มพรรคเล็กเก้าสสเนี่ย ไปร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสจริง ย่อมทำให้เกิดอำนาจต่อรองอย่างแรงตามมา ถึงขั้นท่านนายกไม่ยอมอาจจะถึงขั้นยุบสภา ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะมองออก เพราะถ้าไปร่วมกันเป็นยี่สิบ ยี่สิบหกคนเอ้ยยี่สิบเอ็ดบวกเก้ามันสามสิบนะครับ ย่อมเกิดอำนาจต่อรอง และย่อม อาจจะเกิดปัญหายุบสภา ในภาวะที่ยังมีโควิดระบาด ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงของแพงแบบนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ ความขัดแย้งครั้งนี้มันเป็นความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ พรรคร่วมรัฐบาลอื่นรวมทั้งกลุ่มพรรคเล็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง ดังนั้นผมขอเตือนไปยังสสคนใดที่ปล่อยข่าวแบบนี้นะครับ มันเป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์ครับ
ข้ออ้างที่พรรคพลังประชารัฐได้แถลงว่าการให้ออกนั้นเนื่องจากว่าเป็นการขัดต่อ ขัดต่อข้อบังคับของพรรคนะครับข้อ ห้าสิบสี่วงเล็บห้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการผิดต่อจรรยาบรรณหรือวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ประเด็นปัญหาก็คือว่าการที่พรรคพลังประชารัฐออกมาแถลงโดยคุณไพบูลย์นิติตะวันเมื่อวาน ที่ระบุว่าการขัด จรรยาบรรณวินัยของพรรคอย่างร้ายแรงเนี่ย ในเรื่องที่มีการเสนอให้มีการปรับ โครงสร้างของพรรคนั้นจะทำให้พรรคเกิดความเสียหายนะครับภายในพรรคนะครับ จึงเป็นที่สงสัยว่า สมาชิกพรรคหรือสสของพรรคหรือคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ เสนอขอให้มีการปรับ โครงสร้างของพรรคเนี่ย มันสามารถเป็นโทษที่ร้ายแรงถึงขนาดผิด ผิดจรรยาบรรณหรือผิดวินัยของพรรคอย่างร้ายแรงเชียวหรือ
อย่ายอมแพ้ ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรานะครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ขณะนี้นะครับฝั่ง นะครับของรัฐบาลตอนนี้ก็ปรากฏว่าศรีสุวรรณจรรยาก็ไปยื่นร้องทุกข์นะครับที่จะเอาผิดกับพรรคพลังประชารัฐเรื่องของการย้าย นะครับ ที่จะปลดธรรมนัสไปการย้ายของฝั่งธรรมนัสไปอยู่พรรคการเมืองใหม่นะครับยี่สิบเอ็ดคนนะครับชี้ว่าเป็นการกระทำความผิดของพลังประชารัฐซึ่งตอนนี้พรรคการเมืองที่ถูกยื่นยุบพรรคเนี่ยนะครับที่ถูกร้องเรียนเรื่องของการยุบพรรคประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยประกอบไปด้วยก้าวไกลประกอบไปด้วยพรรคพลังประชารัฐสามพรรคการเมืองนี้ กำลังถูกยื่นยุบพรรคและสิ่งที่ตามมาตอนนี้ปรากฏว่ามีการตั้งพรรคการเมืองเล็ก พรรคการเมืองน้อย นะครับเกิดขึ้นจำนวนมาก นะครับหลังจากที่มีการผ่านรัฐธรรมนูญนะครับให้มีการแก้ไขบัตรเลือกตั้งเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบ นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีการบัตรเลือกตั้งสองใบจะมีกฎหมายลูกออกมาซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบสิ่งที่ตามมาก็คือพรรคเล็กพรรคน้อยจะสูญพันธุ์ทั้งหมด นะครับแต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือกลยุทธ์ ถอย นะครับแบ่งแยก แยกพลังประชารัฐออกไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ที่นำโดยธรรมนัส และลูกน้องของบิ๊กป้อมเป็นพรรคการเมืองใหม่เพื่อเตรียม ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เกมที่กำลังเดินตอนนี้กำลังจะส่งผลครั้งใหญ่ และจะนำประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมืองในที่สุดส่วนจะเป็นอย่างไร มาว่ากันในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเรียนหุ้นส่วนนะด้วยความปรารถนาดี นะครับ การเดินการเมืองลักษณะเช่นนี้นะครับผมทราบว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เห็นหน้าไพ่ก็รู้ละนะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับสามพรรคการเมือง ถ้ายังเดินเกมแบบนี้ต่อไป สถานการณ์แบบนี้ต่อไปรัฐบาลปริ่มน้ำแบบนี้ต่อไป การอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมติ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะผ่านได้ แต่เสถียรภาพและความเชื่อมั่นจะ อ่อนแอลง นะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่ามีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเต็มไปหมดเลย และพรรคการเมืองโดยส่วนใหญ่ที่ตั้งขึ้นมามาจากกลุ่มที่เคยร่วมกับพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น นะฮะ ตั้งกันมาเต็มไปหมด แต่ละคนก็บอกว่าจะเป็นพรรคสำรองของพลเอกประยุทธ์ แต่ที่ตั้งมา ทำให้กำลังที่ผนึกรวมอยู่ที่เดียวกัน แตกกันเอง นะครับเกมที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้ จะส่งผลทำให้ฝ่ายต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์จะทำสงครามครั้งใหญ่ ที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุการณ์ เมษาจลาจลกลางกรุงเทพมหานครผมเคย เตือน ทำคลิปทำเสียง นะครับเขียนบทความ เรื่องการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจล ผมเตือนตั้งแต่เดือนมกราคมปี ห้าสอง และบังเอิญฟลุกมันเกิด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เผากรุงเทพมหานครในเดือนพฤษภาคม ผมเคยเตือนเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ฟลุก เกิดการเผากรุงเทพมหานคร ครั้งนี้ นะครับล่าสุด ผมเคยเตือนนะครับว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น และให้ระวังอย่างมากทั้งกรุงเทพมหานครและภาคใต้ปรากฏว่าฟลุก ที่พะเยา เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ภาคเหนือเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับฝนที่ตกลงมากลายเป็นลูกเห็บเหมือน หิมะเต็มไปหมด ภัยการเมือง ปรากฏว่าธรรมนัสแตกทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลอ่อนแอลงทำเนียบรัฐบาลมีม็อบบุกเข้าไปทุกทุกวัน การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากวันที่ สิบแปด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนฟลุกขนาด คนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตมีทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมีทั้งอดีต ปลัดกระทรวงการคลังนะครับที่จู่ๆเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น มันฟลุก และผมเรียนเตือนว่าเดินเกมการเมืองนะครับแบ่งธรรมนัสออกไปแบบนี้ สิ่งที่จะตามมาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฝ่ายต่อต้าน จะทำสงครามใหญ่ เพราะถ้าทำสงครามใหญ่ไม่ว่าเขาจะแพ้ หรือชนะ เขาก็จะชนะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไปขออภัยหลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกม จะเริ่มต้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เพราะในช่วงเวลานั้น จะเกิด impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติอีกครั้ง และเขาจะใช้วิธีการซื้อตรง ซื้อตรงคือการซื้อสสโดยตรงจากพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลเพื่อข้าม มาโหวตโหวตให้กับตนเอง นะครับถ้าเขาได้พอหรือไม่พอสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการชุมนุมนอกสภาผู้แทนราษฎรเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน จะเกิดขึ้น การพัฒนาทางการเมืองจากเดิมปีห้าสองเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครและปีห้าสาม เผากรุงเทพมหานครและเผาศาลากลางจังหวัดไปเกือบทั่วประเทศ จะพัฒนาทางการเมืองรุนแรงมากขึ้น ทั้งการก่อการร้าย และการเผาสถานที่สำคัญสำคัญที่เป็น symbolic หรือเป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง และ สถาบันพระมหากษัตริย์จะได้รับผลกระทบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย จึงควร ระวังพระบรมมหาราชวังโดยเฉพาะวัดพระแก้วไว้ให้ดี เกมที่กำลังเดินตอนนี้ที่ผ่านมาผมเคยเรียนไว้แล้ว ว่าการปล่อย ลูกโอ๊ก จากคดีกรุงไทย การให้กราบพระบาท จะส่งผลทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมาเดือดร้อนจากเกมการเมืองที่ผิดพลาด บังเอิญมันฟลุกสุดท้ายเกิดขึ้น และผมเรียนไว้แล้วว่า จากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวพลเอกเปรมก็เคยโดนลักษณะแบบนี้มาแล้ว ด้วยการให้ กระบังลมไปเข้าพบถึงสองครั้ง และสุดท้ายก็บุกบ้านป๋าเปรม บังเอิญที่ผ่านมาผมได้สังเคราะห์ไว้แล้วว่าเป็นการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ผิด รอบนี้ด้วยความเคารพ ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าหลักที่ท่านกำลังเดินอยู่ผมทราบว่าใครกำลังเดิน ผิด กำลังนำประเทศ เข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ ตามดวงเมืองจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นแต่ถ้าทำจะเสียเปรียบ ทางการเมือง นะครับจะเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ ควรพิจารณายุทธการไตรรงค์ ที่ผมบอกล่วงหน้าว่าในเชิงงานสังเคราะห์ยังไงก็ต้องใช้ ลองพิจารณาอยู่ ฝ่ายต่อต้านจะเดินเกมอย่างเป็นทางการ พฤษภาคม ทนได้แตกหักกันยายนรู้เรื่องแต่อย่างไรก็ตามความรุนแรงมันจะเกิดขึ้น นะครับเพราะถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ ประชาชนจะเสียชีวิตมากน้อยขนาดไหนก็ตาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเลือกตั้ง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปซึ่งครบรอบ สี่ ปีการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ตราบใดที่เกิดม็อบขึ้นกระแสการสนับสนุนจะเกิดขึ้น สิ่งที่ควรทำตอนนี้ ควรจะเร่งเรื่องการปลูกฝังทางความคิด ให้มากขึ้น นิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญที่ผ่านมานะครับหุ้นส่วนไม่เคยให้ความสำคัญเพิ่งมาให้ความสำคัญในระยะหลังซึ่งผมเรียนย้ำว่า นิวมีเดียจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ตอนนี้มาทำดีขึ้นแต่ยังไม่มากพอต้องมีภาคปฏิบัติการให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของยุวชนต่างๆโดยยึดหลักความจริง นะฮะตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ผมเรียนย้ำ ว่าหลักการแบ่งแยกเกมตอนนี้กำลังเป็นการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ชั้นสูงผิดพลาด เหมือนอก เหมือนกราบพระบาท เหมือน เหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมา มันจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามจะยุบพรรค สามพรรคการเมืองไม่ยุบพรรคสามพรรคการเมืองจะเป็น negative sum game การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินาม วแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่